มันพิษกระเพาะ
ยำเจ็บท้อง
ยามเจ็บท้องเลยบ่อยากให้กินบ่
อ้าวใบนี้มันกินอยู่ว่า
สักหน่อยสิได้
ใบสีแบบนี้มันก็กินอยู่บ่เนี่ย
บายชีนี่ก็กินบ่
กิน
มันยังมากบ่
เออ
มันแห้งมาก
<laughs> พี่น้องเอ้ย
บายชีนี่อะของว่าสีพอง
ใช่เออ
โดยขอบใจ
โดย
เห็นติ
ช่องทางติดต่อ
กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าอยู่ภายในประเทศเท่านี้หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีเข้าสู่ ช่อง YouTube บ่าวสีพอง Channel คือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยหลังจากที่ว่าเฮามาเมื่อเช้านี้ มากะ ฮอด สนามไซเนาะ ฮอดบ้านสนามไซกับฝนตก บ่าวสีพองก็เลยแว่ หลังจากฝนตกเช้าบ่าวสีพองก็เดินทางออกมาต่ออีกเนาะ มาหาน้อง ปลาอยู่บ้านนาแพกพี่น้องเอ้ย บ่าวสีพองเข้ามาฮอดบ้านเพิ่น กับฝนตกอีกพี่น้องเอ้ยฝนตกแบบฝนตกลิ้นแน่นอนเนาะ หลังจากเข้ามานี่ก็ ทางนี่อันตรายพี่น้องเอ้ย บ่าวสีพองมานี่ ทางแบบว่าทางเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เด้เนาะ ก็ติดตีนรถตุบตุพื้อเจือก ใช่เจือกครัวพี่น้องเอ้ยเพื่อจะมาฮอดบ้านน้องปลาก็ได้ โอเคเฮาก็ได้มาฮอดบ้านน้องปลาแล้วเนาะเฮาก็มาเยี่ยมยาม เบิ่งแหละเนาะแล้วก็มายินดีกับทางน้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มาฮอดจอดถึงทางเฮือนน้องปลาแล้วเฮาก็ สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นน้องนำกันเลยเนาะ มายินดีหรือว่ามา อัปเดตเบิ่งให้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กลับไปติดตามรับชมกันเลยพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาฮอดบ้านน้องปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยเอาสบายดีเด้
โดยเจ้าสบายด
สบาย
อ
ี
ดี
โดย
สบายดี
สบายดีโดยมาฮอดบ้านน้องปลา
มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงเนาะ
เพื่อจะมาฮอดก็บ่ให้
แม่
เป็นจังใดแล้วว่าสิพ้องมาฮอดนะ
<laughs> โอ้ยทางก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนทางเฮ็ดใหม่บ่นะ
แม่น
โอ้สัมพอได้ข่อยเฮ็ดช็อตเด็ดเด้อกินนี่
<laughs>
เจ้าหวดน้ำบ่ทางน่ะ
บึ้มเลย
ฝนตก
โอ้ฝนตกฝนตกแห้งเติบบ่เช้านี่
แห้งบ่มื้อเช้า
แห้ง
โอ้ ฝนตกแห้ง
เบิ่งสภาพเลยเปียกเลยนี่
โดย
เพราะว่า รถก็จนล่มมื้อเช้านี่นะ
โดย
หนทางบ้านน้องปลา
ใกล้สิฮอดเลยเนาะแบบว่าใกล้สิถึงพังเนี่ยรถมันล่ม
แม่
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอันหนทางเฮ็ดใหม่มันก็สิเป็นดินดากนี่
<laughs>
โดยหมื่น
รถทางไปยาก ถามน้องคือได้ยินข่าวว่าบ่สบายอีกบ่
เลย
เป็นอะไร
หัวหลาย
หัวลาย
หัว
หัวไร
อ้าว
ลายบัดนี้บ่หัวลายปานใดเนาะหัวน้อยนี่
วันนี้ยิ้มเอาเด้อวันนี้เด้อเป็นไรเศร้าหรือบ่
หัวนะ
เช้าได้แล้ว
อืม เออกินก็เย็นอะไร
แต่ว่ายังอยากปวดหัวอยู่บ่
ชักยาจักเข็มน่ะ
เข็มหนึ่ง
เอ้าเพิ่นคือบ่ซักให้หลายเด้
<laughs> ซักหลายนี่ให้
<laughs>
<laughs> ย่านเค็มเนี่ยเนาะ
นี่ก็จักว่าให้จักว่า
ให้
เนี่ยเออ
ซักยานะให้นะ ว้าเด้อ
เพิ่นย่านเค็มพี่น้องเอ้ย
แม่น
อื
บ่ได้ปัก
ม
สโลมติ
บ่
เป็นจังได๋ล่ะมื้อนี้
คันปักสโลมให้ง่ายกว่าหั่นเป็นอะไรบัดนี้อาการ
ดีขึ้นแล้ว
อื
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ม
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับหมี่แล้วกินแต่หมี่คุมื้อ
โอ้อาหารหลัก
โอ้ยกินข้าวอยู่บ่กินหมี่นะ
อ๋อ
จะกินแต่มีแล้วล่ะจังเนาะ
กินข้าวพร้อม
โอ้ แบบบ่มีของกินบ่หรือว่าแนวใดคือกินแต่หมี่แท้
อืม
<laughs> บ่มีของกิน
โอ
โอ้มีแต่หมี่
้
อืมไข่จ้ะทอดไข่ก็บ่อยากบ่
เฮาก็ลืมเนาะ อืม ลืมซื้อแบบอาหารมาให้ทางน้องเพิ่นน่ะนะ
แม่น
เนาะ
มีแต่ ว่ากินแต่หมี่แต่หมี่คุมื้อแท้หมี่บ่เปิดบ่
บ่
อาหารหลักๆแม่นหมี่ อ่ะมื้อนี้ข้อยเอามาเกี้ยงมาฝากมื้อนี้เอามาในบ่สุกเอาบ่สิพอ
ใส่ล่ะ
อืม
อืม
เอามาเกี้ยงมาให้เพิ่นก่อนเพราะว่าคนหากะเซาไข้ให้ชื่นปากกินข้าวก็บ่อยากแซ่บเนาะเอาลูก
อืม ซื้อผลไม้มาให้กิน
ขอบใจ
โดยมักกินอยู่บ่มะเกี้ยง
มักอยู่แต่ว่ากินบ่หมดซ้ำครึ่งหน่วยอยู่นี่
มัก
อ้าว
อ้าวมันยังชมบ่
มันขมปาก
โอ
นะ
อ๋อกิ้นยา
เพิ่นกินยาอยู่
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่นยังกินหือกินยาอยู่กินข้าวก็บ่แซ่บเนาะ
แต่หมากไม้ผลไม้หมากไม้จังซี้น้องปลามักหมากหยัง
มักมาก
หมากเกี้ยงอ๋อ
มะเกี้ยง
มักหมากเกี้ยงที่สุด
ถือว่าข้อยซื้อมาถูกอยู่ซั้นเนาะ
<laughs> เอาหมากแอปเปิลมาเผื่อไว้บ่
แม่นเอาหมากแอปเปิ้ลมาเผื่อไว้ย้านว่าเพิ่นมักแอปเปิ้ลในแอปเปิ้ลนี่บ่ปานใดบ่
บางเทื่อเพิ่น <laughs> อืม อื
อืม
ม
เป็นจั่งใดคือได้ยินข่าวดีว่ามีหมูแตกแล้วได้ใหม่แล้วบ่
ได้ใหม่แล้ว
อืม หมู
หมูเพิ่นแตกมื้อนั้นน่ะ
เฮ็ดได้ยังแตกน่ะ
ถามเพิ่นกว่า
บ่ มันเป็นได้ได
หัวลาย
<laughs>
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 หัวลายหมูก็
ตาย
โอ้ย
แตกบ่ อ้อหัวลายหมูก็แตกก็มีคือกัน
ท้องมันเป็นได
มันชนต้นไม้
โอ
อ
ชนต้นไม้
้
ื
อุ้ม
ม
ฟ้า
ชนต้นไม้
อยากลองเบิ่งนะนี่เนาะว่ามันมันหรือบ่มัน
<laughs>
<laughs> สงสัยน้องปลาอยากลองเบิ่ง
เป็นจังได๋ได้หมูใหม่น่ะใหญ่กว่าเก่าหรือว่าส่ำเก่า
อืม
ใหญ่กว่าเก่า
ใหญ่กว่าเก่าบาดอ๋อ
โอ้ใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
สี หยัง
สีชมพู
สีชมพูป้าถูกใจ
สีชมพู
อืม
ได้เด้เนาะ
สีชมพูอ่องต้องบาดนี้
แม่น
เพิ่นอารมณ์ดีแล้วมื้อนี้น่ะ
อื
อาการเพิ่นนี่คือว่าไข้กว่ามื้อก่อนเนาะ
ม
แม่นก็แจ่มใสเนาะ
แม่น
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใสมาร่าเริงคือเก่าเพราะว่าเพิ่นกับ
แม่น
เพิ่นหากะลุหากะไข้แน่ เพอมื้อก่อนนะเพิ่นไปหาหมอเนาะ บ่ได้เมารถบ่ไปกะ
บ่
สงสัยไปบ่ได้ไกลปานใดนะ
ในบ้านนี่
อ๋อสุขศาลาอยู่ในบ้านนี่บ่
ไปสุขศาลาบ่
อืม
โอ้
โอ้โดย
ศาลาประจำบ้าน
ในบ้านเพิ่นยังมีสุขศาลาให้ใครอยู่เนาะ
แม่น
ໝູຢູ່ໃສດຽວນີ້ນະ?
ຢູ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້າ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ໄປເອົາລະ?
ເອົາມາເບິ່ງໄປ. ໃຫ້ນ້ອງປາໄປເອົາໝູມາເບິ່ງກ່ອນ.
ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ໃສ່ຫຼຽນກໍໄດ້ບໍ່ບັດນີ້ນະ?
ຄືຊິບໍ່ແຕກໄດ້ບັດນີ້ ເປັນຢາງບໍ່ ຄືວ່າເປັນອັນນັ້ນບັດນີ້ ເປັນຫີນຄືເກົ່າບໍ່? ຮະ?
ເປັນຢາງ.
ນີ້ເປັນຢາງ ຄືຕົກກໍຄືຊິບໍ່ແຕກໄດ້ບັດນີ້.
ຍັງເປັນຢາງວ່າບັດນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ປາໂຕ ເອົ້າ ຄືໂຕອ້ວນໆນະບັດນີ້
ເນາະ ໂຕອ້ວນ
ຊ່ອງເຫັນນະບັດນີ້ເນາະ.
ມັນຍັງຄືມີຫຼຽນນຳນີ້ ແທ້ຫຼຽນແທ້ນະ.
ໝູນີ້ກິນຫຼຽນພ້ອມບໍ່?
ກິນຫຼຽນພ້ອມ.
ກິນໝົດບາດນີ້ນະ.
ກິນໝົດ.
ໂອ້
ທຸກຊະນິດ.
ຊິເປັນຫຼຽນເປັນແບັງ ກິນເບິດເລີຍ.
ມັນບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳບໍ່?
ກິນນ້ຳບໍ່ໄດ້ນີ້.
ກິນນ້ຳບໍ່ໄດ້.
ເອີ ມັນມີທາງອອກ ເລີຍກິນນ້ຳບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ບ່ອນຫາຍໃຈແມ່ນບໍ່? ເບິ່ງແດ່ບ່ອນຫາຍໃຈນະ. ໂອ້ ເປັນໄດ້ໄລ່ໝູໂຕນີ້.
ດີໃຈ.
ດີໃຈ ໄດ້ຄືກັບຄືນມາອີກແລ້ວເນາະ. ສ່ອງເບິ່ງແດ່ເດີ.
ມີຫຍັງແດ່ສາວແກ້ວ?
ເມື່ອມັນແທງຕາໄດ້.
ໂອ້ຍ
ລະວັງ.
ຄືບໍ່ເຈາະເບິດນີ້.
ມັນກວ້າງ ຢ່າງເຂົ້າຫຼັງອັນແໜມນີ້
ເນາະ. ແມ່ນ
ແມ່ນໆ. ຫຼາຍເຕີບໄປໄດ໋ນີ້.
ມີຫຍັງແດ່ນະ?
ມີເງິນແບັງແດ່.
ໂອ້
ແລ້ວກໍມີເງິນຫຼຽນນຳ.
ຫຼຽນ 10 ຫຼຽນບາດນີ້.
ດຽວບໍ່ເຫັນ.
ເອີ ເງິນບັງບໍ່?
ເງິນບັງແດ່.
ເຄິ່ງແລ້ວບໍ່? ເຄິ່ງ ເຄິ່ງ.
ຍັງ.
ນຶກວ່າເຄິ່ງນີ້ນະ.
ຍັງບໍ່ອີ່ມເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນເຕັມອີ່ມນີ້ຈັກເທົ່າໃດເດ້ເນາະ.
ໂຕນັ້ນນີ້ມັນບໍ່ອີ່ມ ມັນນັ້ນອີ່ມນະ ນ້ອງປາເລີຍອັນນ່າ
ເຊືອດບໍ່?
ເຊືອດກ່ອນ. ນີ້ມັນຍັງແມ່ນດີ. ບັດໂຕນີ້ນັ້ນເພິ່ນເຊືອດບໍ່ໄດ້ໄດ໋ໂຕນີ້ນະ. ເພິ່ນເຊືອດບໍ່ໄດ້ໂຕນີ້ ຕ້ອງມັນເຕັມກ່ອນ.
ຄຳປາດເອົາ.
ເອີ ຄັນບໍ່ປາດເອົາ. ເບິ່ງ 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 ຊິປ້ອນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ ເກືອໃຫ້ກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເກືອ ເກືອ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ມາເກືອໃຫ້ກຳລັງໃຈເພິ່ນກ່ອນ ເມື່ອກ່ອນ
ແມ່ນນັ້ນບໍ່ ວິທີເກືອມັນນະ.
ແມ່ນລະ.
ເອີ
ຕ້ອງຫຳ ຕ້ອງຫຳ.
ຫຳ
ໃບນ້ອຍກິນໄດ້ບໍ່ ໃບນ້ອຍກະ?
ໄດ້.
ເອົາ
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ນ້ອຍໃຫຍ່ບໍ່ຕິເນາະ. ຂໍພຽງ ມັນບໍ່ກິນແຕ່ໃບຂາມບໍ່?
ໃບຂາມນີ້ບໍ່ໃຫ້ກິນແລ້ວ.
ຄຳກິນນີ້ເຕັມໄວ້ແທ້ໆແລ້ວນີ້.
ບໍ່ ຢ້ານມັນເຈັບທ້ອງເນາະ.
ຜິດກະເພາະ.
ທ້ອງ.
ຢ້ານມັນເຈັບທ້ອງເລີຍບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນ.
ອ້າວ ໃບນີ້ມັນກິນຢູ່ບໍ່? ໃບສີແບບນີ້ມັນກໍກິນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ໃບສີນີ້ກໍກິນບໍ່?
ກິນ.
ມັນຍັງມັກບໍ່?
ມັນແຮງມັກ.
ໃບສີນີ້ ອ່ະ ໃຊ່ ຂອງ
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ມັນຕຸ້ຍໄວຊັ້ນນະ.
ຍົກເວັ້ນແຕ່ໃບໄມ້ ໄດ້ໃບຂາມເພິ່ນວ່າ
<laughs>
ມັນບໍ່ກິນວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ອ່ະ ຄືເຫັນນ້ອງເຕ້ຍກໍໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ຕົວໜຶ່ງ.
ເຈົ້າເອົາໃຫ້ເພິ່ນຕົວໜຶ່ງ.
ได้มาสองตัวดิ
แม่น
ปันกันเนาะแม่นปันคุณละโตเพิ่นก็มีกำลังใจคือกันได้น้องเตี้ยกะ เพราะว่ามาดินตัวนี้บ่ยากอันแง่ลงเนาะ
แม่นรูมันกว้าง
แม่นแม่น
ตัวนั้นต้องได้ไม่แทงลงอีกบ่ อืม
หลังจากจักว่าเสียใจแฮงอันที่หมูแตกบ่จักบ่
เจ็บหัวอย่างเดียวบ่มื้อนั้นน่ะเจ็บ
เจ็บหัวแล้วก็เมื่อย
เมื่อยนำ
ไปแล้วเพิ่นว่าเป็นหยัง
บ่ได้กวน
มีชักยา
ตันทรงขึ้นสูง
โอ้สู้สู้
อ๋อ เพิ่นอันว่าตันช่วงขึ้น
อืม
ความบอกง่ายๆก็มันอากาศมันร้อนแน่เนาะ อากาศร้อนความดันขึ้น
อืม
ทางน้องนี่จักว่าแข่งแดดบ่ได้บ่จักเนาะ
แทงบ่ได้เลย
แบบแข่งแดดแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักนี่ก็สิบ่ได้นะ
บ่สบายเรื่อยเนาะ
แม่น
น้องปลาไทยยามให้ยามนาคแบบนี้บ่
แม่น
อืม
แบบถ้าเกี่ยวข้าวนี่แดดแห้งๆแดดขึ้นแล้วนะ
เป็น
มาเฮ็ดอยู่บ่ได้มีแต่ข้าวห่ม
โอ้ โอ้ยข้อยคือกันได้แดดแห้งๆอ่ะ
บ่ได้ดำนาซ้ำบ่จักซะ
ดำเฮ็ดจนแล้วเฮ็ดนา
ดำ โอ้
อืม
แต่ว่าเฮ็ดเป็นบางช่วง ถ้าว่ามันกล้าว่ามันได้กล้า12โมงหรือ11 12ก็ขึ้นเนาะ เพราะว่าย้านเป็นวิน
ลิ้นแต่น้ำมาแล้ว
เอ้า
มันฮ้อนแล้วก็โดดลงหนอง
อืม
อืม
บ่เป็นไข้เรื่อยบ่
บ่เหลือปานใด
บ่เรื่อยปานใดแสดงว่าไข้เรื่อยแน่นะนี่น่ะ
<laughs>
ถ้าไข้แต่เก้านั้นบ่ได้ซักยาบ่
ไข้บัดนี้
บัดนี้ขอยว่าซักยาให้มันจังบ่ไข้
แม่น
เนาะ
ซักโลดบาด
<laughs> ขยานขยาน
เอ้ยต้องซักยาให้
นางข้อยสิพกเข็มมานะ
<laughs> ปบมันหยัง
อ่า
ย้านนะ
ย่านเค็ม นั่งดีๆเด้ เพิ่นเฮ็ดช็อตเด็ดได้นี่ เพิ่นนั่งอยู่ดี
อื
บ่ซัดเด็ดดอกคันบ่แม่นข้าวสีแลได้ถ้วยมียันกวมหัวนะ
ม
บ่
แล้วสุมข่อยลุกได้กับสาวๆข่อยผู้สิเตี้ย
อ่า
ลุกแล้วก็ไม้นี่ก็เดินลงกวมหัวเลย
โอ้
ตั้งเฮ็ดลาวบ่
ปาเด้อ
ตั้งเกตนี่แหละ
ตั้งแกล้งลาวบ่
ตั้งแกล้งแหละ
ว้าเด้อ
เนาะหมู่บอกก็ยับเข้ามาใกล้ๆแน่ยับเข้ามาดีๆอย่าอยู่ปลายมันหลายใส่หมู่ลูกสิกระเดิงยังบ่ยับเข้าก็ลุกแล้วแหละ
อืม
เดินนับรถบ่
บอกแล้วบ่ได้เนาะ
แม่น
อ๋อ
บอกบ่ฟังห่วยเอาเลย
จัดแล้วแหละกับแต่สาวว่ากันหัวเลย
อ๋อเด้อ มีแต่ลูกเฮ็ดให้หมู่กลัวหัวเพิ่นว่าเป็นหัว มื้อที่เจ้าหัวเลยน่ะบ่
แม่น มื้อที่กินตำหมี่อะไรเคยมีกบหัว
มีบ่ได้กลัวหัวบ่
กบไปแล้วแสบหมดเลยกระตุกกระตุก
อ๋อ
ได้อาบน้ำ
จังหน่อยเราสิว่า นั่นแหละบาปบ่แพ้บุญมาแล้วเนาะ
แม่นเลย
มีน่ะ ถูกละบ่หรือว่าถูกที่เจ้า
ถือเอาแหละ
ຖືກເຈົ້ານີ້
ບໍ່
ຖືກລາວ
ທີ່ນັ້ນແຫຼະ ຕົກຫ່າງນັ້ນແຫຼະ ກວບພ້ອມກັນແລ້ວແຫຼະ.
ເຮັດໃສ່ລາວພຸ້ນດອກ ຢູ່ເຈົ້າ.
ອອກກໍບອກແລ້ວບໍ່ເຊື່ອເນາະ.
ໄມ້ນີ້ທັບ ໄມ້ນີ້ก็ทับเลยดิ
ບໍ່ໄດ້ທັບແລ້ວ ຊິພາຢຽບໄວ້ກ່ອນ.
ฉันคำว่าเหยียบไว้นี่ทับเลยนี่
ກຸບໂດມ.
ປາດເຕີ
ແຕ່ກາງຄ່ຳກາงคืนก็นอนหลับอยู่ดีอยู่ปกติ
ນອນຫຼັບຢູ່ກາງຄືນເນາະ ຕັ້ງແຕ່ກາງເວັນນີ້ຢາກວຽນຫົວບໍ່?
ຕອນ 3 ໂມງແລ້ວເຈັບໂລດຫົວ.
3 ໂມງແລງນີ້. ເອົ້າ ຄືວ່າແບບນັ້ນ ຂຶ້ນເປັນບົດບໍ່? ຖ້າຕອນເຊົ້ານີ້ປົກກະຕິແມ່ນບໍ່?
ປົກກະຕິ.
ມັນຊິເປັນແຕ່ຊ່ວງເວລາ
ຮ້ອນຈົນເກີນໄປນະເນາະ.
ຕອນ 3 ໂມງນະ ມັນຊິແບບວ່າຮ້ອນແລ້ວເນາະ ຮ້ອນມາເລີ່ມແຕ່ຕອນທ່ຽງຂຶ້ນໄປເນາະ. ອາກາດມັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍຊິໄຄຢູ່ເດ້ມື້ນີ້.
ຝົນຕົກເນາະ.
ແມ່ນ ຝົນຕົກ ອາກາດເຢັນແລ້ວ.
ຊ່ຳນີ້ບໍ່ພໍເຢັນດອກ ອາຍແດດຂຶ້ນ.
ມາເຢັນແນ່ລະໄດ໋.
ເຫື່ອເປັນໄຫຼເລີຍ.
ເຫື່ອໄຫຼເດ້. ແມ່ນເດ້. ເຮົານະທຳມະດາເພິ່ນນະ ເຫື່ອໄຫຼ.
ແມ່ນນະ ເຫື່ອເພິ່ນອອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮ້ອນ.
ເຮົາບັດເຢັນທຳມະດາຢູ່ເນາະ.
ມັນຮ້ອນ ມັນອ້າວ.
ຮ້ອນອ້າວ ແມ່ນບໍ່ນ້ອງປາເອີຍ?
ຮ້ອນນີ້ແຫຼະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ແດດກໍບໍ່ໄດ້ມີຕິ ວ່າແມ່ນ ມືດເບິດມື້.
ຂ້ອຍວ່າອາກາດພໍດີເຢັນໄດ໋ ຂ້ອຍວ່າ ບັດເພິ່ນວ່າຮ້ອນ ສະເພາະຈັ່ງເອົາແພ
ຂ້ອຍວ່າພັງເບິ່ງຮອບທ່ຽງເຂົາຢ້ານເອົ້າເລີຍ ເພາະວ່າມັນ
ແມ່ນ
ຢ້ານມຸກເຖົ້ານີ້ເບິ່ງ.
ແບບວ່າຖ້າກາງຄືນນີ້ມັນບໍ່ໃຊ້ພັດລົມ ມັນແມ່ນງ່າຍບໍ່?
ປຶ້ມໂລດແຫຼະ.
ໃຊ້ປຶ້ມຢ່າງດຽວ ບໍ່ມີພັດລົມ.
ບໍ່ມີພັດລົມ ບໍ່ມີໄຟ.
ໂອ້ ຮະ ບໍ່ມີໄຟຟ້າ.
ບໍ່ມີ.
ເອົ້າ ເຮືອນແມ່ເຖົ້າບໍ່ໄດ້ມີໄຟຟ້າບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ອໍ ແບບ ເອົາ ເພິ່ນໃຊ້ຫຍັງຊະ ຄືມີໂທລະທັດຢູ່ດຽວໄປ?
ແຜ່ນອັນນີ້
ໂຊລາເຊວ ແຕ່ວ່າໃຊ້ພັດລົມບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໃຊ້ແປັບດຽວມັນກໍບົດເນາະ. ໂອ້
ປ້າ ກາງຄືນຈົນຢູ່ບໍ່ຢາກໄດ້ພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້.
ໃຊ້ປຶ້ມວີເອົາ.
ແມ່ນໆ.
ອີຍິນຊາຫຼັບພຸ້ນແຫຼະ.
ຫຼັບ
ຫຼັບຕາຍັງມີແບບແບບຢ່າງນັ້ນເນາະ.
ຄົນບາງຄົນມັກ
ຈົນລະເມີເນາະ. ຄົນບາງຄົນບາງຮ້ອນແຕ່ກໍເອົານີ້ ຄັນນີ້ກໍເຫື່ອເພິ່ນນະ. ເຫື່ອແຕະເຫື່ອແຕນ.
ຄົນນັ່ງນຳກັນນີ້ມີແຕ່ເພິ່ນຜູ້ດຽວເດ້ຄື
ແມ່ນ ຄືວ່າ FC ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງທາງນ້ອງປາເນາະ. ນ້ອງປາວ່າບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າເພິ່ນນັ້ນ. ນ້ອງປານີ້ບໍ່ມັກກິນເຂົ້າປານໃດ ບັດນີ້ຈະຕ້ອງພະຍາຍາມກິນເດີນາງເດີ.
FC
ດຽວກະເພາະຖາມຫາໄດ້ FC ເພິ່ນຝາກມາບອກ. ປິ່ນໜ້າໃສ່ກ້ອງແດ່.
ເພາະວ່ານ້ອງປາບໍ່ຄ່ອຍກິນເຂົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ສ່ວນມາກ ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິເຈັບວຽນຫົວ.
ມາຍາມໃດບໍ່ເຫັນເຊົາເທື່ອໄດ໋ ມີແຕ່ວ່າ
ຊື້ຈົກມາຝາກນ້ອງແດ່ເດີວ່າຊິ ຈົກຢູ່ແຖວນີ້ບັດບໍ່ມີບາດນີ້.
ແມ່ນ.
ຈົກ
ບໍ່ ເຈົ້າມັກກິນຢູ່ບໍ່? ເຮົາຕ້ອງມາຖາມນ້ອງກ່ອນ.
ຖາມກ່ອນໄດ້ຈົກເນາະ.
ບາງທີຢ້ານເພິ່ນບໍ່ມັກ ມັກກິນຢູ່ບໍ່ນະ?
ມັກ.
ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່ລະ?
ຮູ້ຈັກ.
ເຄີຍກິນຢູ່ເນາະ.
ໂອເຄຊັ້ນ.
ແຖວຮ້ານນຳບ້ານນີ້ມີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ດຽວພຸ້ນໄດ້ ມື້ໜ້າພຸ້ນໄດ້ຊິຊື້ມາຝາກເພິ່ນຊະ.
ຊື້ພຸ້ນຢູ່ເຊໂນພຸ້ນແຫຼະ.
ເຊໂນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຕ້ອງຖາມນ້ອງກ່ອນວ່າບາງທີນ້ອງບໍ່ມັກເດ້
ເນາະ.
ຖາມຍາມໃດມັກແຕ່ໝີ່.
ມັກຈົກ ຈົກລົດຊາດໃດ?
ໝີ່ນີ້ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຈົ້າກິນຫຼາຍວ່າຊັ້ນ FC ຫຼາຍໆຄົນທັກມາເນາະ ເພາະວ່າບາງທີກະມັນຊິບໍ່ດີຕໍ່ສຸຂະພາບ.
ຈົກຊິດີກວ່າບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈົກກໍມີຫຼາຍລົດເດ້.
ມີຫຼາຍລົດບໍ່?
ຈົກທະເລ ພວກອາຫານທະເລກໍມີ ແລ້ວກໍ
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ແພ້ອາຫານທະເລບໍ່ນະ?
ບໍ່.
ອໍ
ແຕ່ວ່າກິນໄດ້ເບິດເນາະ.
ບາງທີຈົກນີ້ຄືເວົ້າຊິພ້ອມເພິ່ນວ່າມີ
ໝູ ມີໄກ່
ຫຼາຍລົດຊາດ. ແມ່ນ. ລາງເທື່ອເຮົາຊື້ມາແບບຊຸດທະເລນີ້ກະແພ້ ນ້ອງເພິ່ນແພ້ນີ້ກະ ໂອ້ ອັນຕະລາຍຄືກັນເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍຕ້ອງຖາມນ້ອງກ່ອນ ຖ້າວ່ານ້ອງບໍ່ແພ້ ມື້ໜ້າມື້ໃນເຮົາກໍຊິໄດ້ຊື້ມາຝາກນ້ອງ. ໂອ້ ແລ້ວວ່າເພິ່ນບໍ່ແພ້ເນາະ. ມາແລ້ວເຮົາເຮັດຊອດເລັດໃສ່ວ່າຊິພ້ອງເນາະ.
<laughs> ຕາຍແລ້ວຂ້ອຍ <laughs> ຫງາຍຫຼັງທວນເລີຍນີ້
ເນາະ.
ແບບວ່າເຮົາລຸກໄປເພິ່ນບໍ່ຮູ້ໂຕເດ້.
ຈັກວ່າ
ໄປມາບອກໂລດແຫຼະ.
ຈັກວ່າຊິພ້ອງຊິເຮັດກ່ອນບໍ່ຈັກກັນເດ້.
ບໍ່ ຊຸມຂ້ອຍບໍ່ພໍຕົກດອກ.
ໂອ້ຍ ທາງນີ້ຄົນດຽວທັງນັ້ນສອງເດ້
ເນາະ.
ສອງເຮົາກໍບໍ່ຕົກ
ແຕ່ເອື້ອຍສາວແກ້ວລາວຢູ່ກາງເດ້.
ເອີ
ຢາກຢູ່ຊ່ຳນີ້.
ນີ້ຂ້ອຍກໍຢູ່ກາງກັນນີ້. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ບໍ່ ໄດ້ບໍ່?
ເວົ້າແບບໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຂຳໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນຄາຍຄຽດ ໃຫ້ເພິ່ນອາລົມດີຂຶ້ນນຳ. ກະຊິບໍ່ໃຫ້ຫົວປານໃດ ແຕ່ວ່າໃຫ້ແບບພໍມີຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສເນາະ. ໂດຍ ລ່າເລີງແດ່. ເປັນຈັ່ງໃດຄືເຫັນເພິ່ນອັນຕີແບບແລ້ວ?
ຕີແບບ
ຊິຕັ້ງເຮືອນນະບໍ່?
ຊິຕັ້ງແລ້ວ.
ມື້ໃດ?
ຕຽມເຄື່ອງເຮືອນແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ຍິນວ່າມື້ອື່ນ.
ເອົ້າ
ຍັງໄວ
ແຮງໄວບາດນີ້ເນາະ.
ມື້ຊິໄດ້ຍໍເສົາບໍ່? ຂຸດຂຸມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ຍັງຂຸດຕາມລະ.
ຫາຊິເລີ່ມເຄິ່ງເນາະ.
ໂອ້ ຖືວ່າຕອນນີ້ຄວາມຝັນນ້ອງປານີ້ເປັນຈິງແລ້ວເນາະ. ເຈົ້າເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າຊິໄດ້ແບບນີ້?
ບໍ່ຄິດເລີຍ.
ບໍ່ເຄີຍຄິດເຄີຍຝັນ.
ນຶກວ່າເມື່ອກ່ອນກັບເພິ່ນເວົ້າແວ່ວໆມາ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ເຫັນ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ເຊື່ອປານໃດເນາະ. ແຕ່ຕອນນີ້ມາເຫັນຕົວຈິງແລ້ວ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ຢາກເວົ້ານຳ FC ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຈັກແນວ
ບໍ່ຈັກແນວເວົ້າເລີຍ. ໄດ້ແຕ່ຍິ້ມຢ່າງດຽວ ດີໃຈຈົນເວົ້າບໍ່ອອກບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ນ້ອງເພິ່ນດີອົກດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດີໃຈຫຼາຍ. ປູກເຮືອນຈັກຫ້ອງເກາະ?
ສາມ.
ສາມຫ້ອງ. ວ້າ ເຮັດໃຫຍ່ກັນນະ ເພື່ອນ້າບ່າວເນາະ ບາງທີນ້າບ່າວເພິ່ນນະ ມາເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ມາເຮັດນາຍາມຝົນເດ້.
ມາແວ່
ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ມາສົນນຳຫຼານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຮືອນຫຼັງເກົ່າບໍ່ໄດ້ມ້າງບໍ່?
ບໍ່.
ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍມາແວ່.
ນີ້ເດ້ ເຫັນລະ.
ແມ່ນຫຍັງບໍ່ກິນ?
ນົກເດ້.
ນົກ
ນົກເຖົ້າມັນປາກເປັນ.
ໂອ້
ນົກປາກເປັນ.
ຂ້ອຍວ່າສຽງອີຫຍັງວ່າຊັ້ນ.
ສຽງໃຜມາຈວດວ່າຊັ້ນ.
ແບບຄັນເຮົາຖາມນີ້ກະເວົ້ານຳບໍ່?
ເວົ້າ ແຕ່ວ່າຜູ້ບໍ່ຖືກຕານີ້ກະດ່າໄດ້ແລ້ວນີ້.
ເອົ້າ ໂອ້ ດ່າເຮົາຊິຮູ້ພາສາ.
ຮູ້ແລ້ວເພິ່ນດ່າ.
ໃສ ເອີ້ນເພິ່ນມາຢູ່ຊະ.
ມັນເອີ້ນຊື່ແກ້ວ ແກ້ວ ຢູ່ໃສແກ້ວ?
ເອົາ ຊື່ເພິ່ນຊື່ແກ້ວບໍ່?
ຊື່ແກ້ວບໍ່ນະ?
ເອົາ ຄືຊື່ຂ້ອຍແທ້. <laughs> ຂ້ອຍກຳລັງຊິຂານວ່າ ເຮີ ວ່າໄດ້ເມື່ອກີ້ນີ້.
ຄືວ່ານຳກັນກໍເອີ້ນກັນວ່າຊັ້ນຕິ.
ແມ່ນ. ບໍ່ ເມື່ອກ່ອນຂ້ອຍເຫັນຢູ່ ຂ້ອຍວ່ານົກໃຜນີ້ ຂ້ອຍຈົນຢາກໄດ້ ຂ້ອຍຖາມສະບາຍດີ ເພິ່ນກໍສະບາຍດີໄດ໋.
ເວົ້າສະບາຍດີແນ່.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຂ້ອຍວ່າຮ້ອນບໍ່? ຂ້ອຍຖາມອີຫຍັງ ເພິ່ນຕອບວ່າ ຄຶດກ່ອນ ຄຶດກ່ອນ ເພິ່ນວ່າ.
<laughs>
ຄຶດຫຍັງເດ້ບັດນີ້. ທີແລກນະ ຂ້ອຍເຫັນ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນເນາະ ຂ້ອຍເຫັນອັນ ບ່າວສຸກເພິ່ນນັ່ງຖາມຢູ່ ຂ້ອຍວ່າ ເປັນບ້າບໍ່ ນັ່ງຜູ້ດຽວ ຂ້ອຍວ່າ.
ເວົ້າຜູ້ດຽວຕິ?
ແມ່ນ. ຂ້ອຍຄິດວ່າລາວເປັນບ້າເລີຍ ນ້ອງປາເອີຍນະ. ອ້າວ ຂ້ອຍເປັນບ້າບໍ່?
ນົກອັນທີ່ຕອນນັ້ນຂ້ອຍໄປຂຸດຈະລໍກັບຜູ້ສາວແຫຼະ ຂ້ອຍລະຊວນເພິ່ນເມືອ ໄປເມືອ ມັນເວົ້າເມືອກ່ອນໂລດ ເມືອກ່ອນໂລດ ວ່າແລ້ວຂ້ອຍຊວນບໍ່ຢາກຜູ້ສາວນັ້ນແຫຼະ ໄລ່ເຕະຂ້ອຍ.
ໂອ້
ຊວນບໍ່ຢາກຜູ້ສາວໄລ່ເຕະ.
ນົກໃຜນີ້?
ນົກພໍ່ເຖົ້າ.
ເພິ່ນປ່ອຍເລີຍເນາະ.
ຈັກປີແລ້ວ?
ລ້ຽງ
2 ປີ.
ໂອ້ ເພິ່ນລ້ຽງ 2 ປີແລ້ວ.
2 ປີນີ້ປາກໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວຕອນນີ້.
ນີ້ເດ້
ເອີ້ນລຸງນັ້ນ ເອີ້ນລຸງເທືອງ.
ເອີ້ນເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ແບບນ້ອຍນັກແລ້ວເຮົາຊິເຄີຍເຫັນນົກຮ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຫັນໄດ໋ກ່ອນ ຫາເຫັນຄັ້ງແລກໄດ໋. ເຫັນມື້ນັ້ນເນາະ ນັ່ງເວົ້າຜູ້ດຽວກໍເປັນ ຈົ່ມຫຍັງເດ້ວັນນີ້ວະ ມັນມາເບິ່ງແລ້ວຖາມວ່າ ເວົ້າກັບໃຜ? ເວົ້າກັບນົກ ເພິ່ນວ່າ.
ບ່າວຈັນ ບໍ່ ມື້ນັ້ນເພິ່ນຖ່າຍຄລິບນະ.
ນີ້ ເອົ້າ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ເອີ ເພິ່ນທັກນົກ. ນົກເພິ່ນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ນົກພໍ່ເຖົ້າ.
ໂອ້
ນົກສາວເຕ້ຍນີ້.
ໂອ້ ນົກສາວເຕ້ຍ ຄືຊິດຶງກັບເຈົ້າດີແທ້ນົກນີ້ເນາະ.
ລືມ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບາງທີຂ້ອຍເອີ້ນບໍ່ຢາກບໍ່ຊາກກໍໄລ່ເຕະແລ້ວແຫຼະ.
ໂອ້
ໄລ່ບໍ່ໄດ້ປະໄດ໋ ຄັນບໍ່ໄດ້ເຕະແລ້ວບໍ່ໄດ້ປະໄດ໋.
ຊັ້ນບໍ່?
ໂອ້
ພໍເຈົ້າມືແລ່ນຢູ່ແລ້ວ.
ເອົາ ເຮົາເອົາຫຍັງເກືອມັນ?
ບໍ່ໄດ້ເກືອ ເອົາເຂົ້າເກືອ.
ກິນເຂົ້າ.
ເຂົ້າໜຽວເຮົານີ້ບໍ່?
ກິນເຂົ້າສານຫຼືເຂົ້າໜຽວ?
ກິນເຂົ້າໜຽວ. ເຂົ້າໜຶ້ງນີ້ແຫຼະ.
ຄືຄົນແທ້.
ຖືວ່າລ້ຽງງ່າຍສະບາຍເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍາມວັນແບບວ່າວັນພະວັນສິນມັນກໍຖອກນຳໝູ່.
ເອົ້າ.
ເອົ້າ ນີ້ນະ.
ມັນເປັນແນ່.
ເປັນບໍ່?
ໂອ້ ວັນພະວັນສິນນະໂມ.
ດຽວມາໄດ້ຍິນນຳໃຜ?
ທ່ອງໄດ໋.
ເອີ.
ນະໂມຕັດສະໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ມັນຖອກ.
ບໍ່ທຳມະດາເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຫາຊິໄດ້ຍິນ.
ປະ ນົກອັນນີ້ຄືຄັກແທ້.
ແມ່ນ.
ເອົາ ມັນແຕ່ຢາກໄດ້ແທ້ບັດນີ້.
ບໍ່ໃຫ້ແລ້ວ ຕົວແທນລູກແລ້ວເນາະ.
ເນາະ.
ແພງແນ່ເນາະ ແພງ.
ມີຈັກໂຕ?
ຕົວດຽວ.
ຕົວດຽວນີ້. ໂອ້
ຕົວດຽວກໍເວົ້າເປັນຄັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ວ່າຈັ່ງໃດລະ?
ກໍໄດ້ນັ່ງລົມກັບທາງນ້ອງປາເຮົາກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າ ກໍທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບແລ້ວບັດນີ້. ໂດຍ. ສາວແກ້ວເອີຍ ວ່າຈັ່ງໃດລະບັດນີ້?
ກະຊິພໍປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ກະມີແຕ່ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳນ້ອງເພິ່ນທີ່ວ່າຄວາມຝັນນ້ອງເພິ່ນເປັນຈິງແລ້ວ ເຮືອນກະຊິປຸກຂຶ້ນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະດີອົກດີໃຈນຳນ້ອງຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍນ້ອງແຕ່ຕົ້ນຈົນຮອດປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ. ໂດຍ ທາງເຮົາກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງສູ້ໆຕໍ່ໄປ ໃຫ້ຫາຍໄວໆເດີ ເປັນໄຂ້ນະເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງເຂັ້ມແຂງໄວ້ບາດນີ້.
ແມ່ນ ສູ້ໆ.
ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ເນາະ
ຊັ້ນ ໂອເຄເນາະ ຂໍຕົວກັບເລີຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍ
ສະບາຍດີເນາະ.